สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเพลงกีตาร์คิงนะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ดวงใจอาดูล ก็นักดนตรีฟุกฝุ่น หาเงินเจือจุน อุ้มบุญกันต่อไป ลูกน้อยยังเล็กเล็ก ภรรยาไว้สดใส อยู่เคียงข้างกำลังใจ ในถนนสายดนตรี ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์คิงมือกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ ทำงานมานาน บ้านยังเช่ารถยังผ่อน หยุดที่เมืองอุดร หยุดวังฟู วี ไอ พี เล่นดนตรีอันเดอร์กราวด์ร้องเรื่องราวชาวเฮปปี้ ผ่านมานานวันนี้ มีกีตาร์ตัวเก่า ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์คิงมีกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ เสียงเขย่าสาย สื่อจดหมายหัวใจ บอกบอกความในใจ ลูกผู้ชายต้องฝ่าฟัน ปลายฝันแห่งชีวิต พรหมลิขิตช่างหัวมัน เกิดเป็นแลมมอริสัน เป็นตำนานกีตาร์คิง ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์คิงมีกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญ ญญาณ เดินทางมานาน ประสบการณ์ยิ่งใหญ่ เสมอไป ยิ้มได้กับวันนี้ ขอเป็นคนกีตาร์ แม้เกิดมาผิดที่ นำพาโลกยามราตรี มีดนตรีตลอดกาล กีตาร์คิงครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก กด subscribe นะครับ ให้จับให้กับช่องเขยอีสาน ชาแนล ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ